Morning ค่ะเพื่อนๆ วันนี้เช้าวันอังคาร เช้าหลังจากฝนตกหนักเมื่อวานนะคะเมื่อวานโอ้โห หลังคาคุณยายนี่แทบจะพังเลย ตกหนักมาก ลมแรง มาก แต่ก็เย็นดีค่ะตกแล้วถ้าตกแบบเนี้ย อากาศจะเย็น ก็วันนี้ทักทายกันตอนเช้านะคะ ก็พอดีว่าเมื่อวานอ่ะ คุณยายไม่ใช่เมื่อวาน คุณยายสั่งรูทีนแซบอี จากคุณอ้อมของคุณอ้อมมา แล้วก็ คุณยายก็อยากจะ ทานเองอะนะคะเพราะว่า ตาคุณยายก็แย่เหมือนกันต้อลม สู้แสงไม่ได้สู้แดดไม่ได้แล้วก็ มันก็จะมีการ ระคายเคือง ตามขอบตาบนล่างค่ะ ก็ ทำยังไงก็ไม่หายล้างตาก็ไม่หายหยอด ตาก็ไม่หายเนี่ยยังเคืองอยู่ค่ะตื่นเช้ามานี่ตาจะพร่ามาก แต่ไม่มีขี้ตานะคะแต่ก็จะมีอาการแบบ เหมือนเรามองอะไรไม่ชัดนะตามัว แต่สายตาคุณยายก็ตอนนี้ก็400ไปไกลแล้วค่ะ เพราะว่าเราใช้สายตาเยอะมาตั้งแต่ ลูกเล็กๆคุณยายมีอาชีพเมื่อก่อนคุณยายมีอาชีพ ตัดเย็บเสื้อผ้า พอหลังๆมาก็ มาทำ เย็บอย่างเดียวเป็นเสื้อของ เจ้านายของพี่สาว ก็มานั่งไม่ไหวค่ะเพราะว่า ปวดหลังปวดเอว หลังจากที่ ล้มหลังกระแทกขอบบันได ตั้งจากนั้นมาก็หลังก็แย่เลยแล้วตัวก็ตื่นเช้ามาจะมีอาการตัวแข็ง พอนั่งมากๆเขาเรียกว่าสลักเพชรใช่ไหมคะอยู่ที่ตรง เขาเรียกว่า ตรง ก้นกบเราอะค่ะ <coughs> สลักเพชรจะปวดมากปวดจนยกขาขึ้นเหยียบจับไม่ได้ ก็เลย ไม่ไหวค่ะสุขภาพ แย่มากแต่ไม่ได้ว่า ไปหาหมอหมอก็ไม่มีอะไรค่ะต้องใช้วิธีนวด แต่ตอนหลังนี่ตรงปวดตรงสลักเพชรตรงเอวนี่หายค่ะ ก็ไปนวด หมดเยอะเหมือนกันได้หมอนวดที่ถูกใจ ที่รู้จุดว่าเราเจ็บตรงไหนควรแก้ตรงไหน ก็ดีขึ้นแต่ว่าส่วนที่เป็น ข้างบนเนี่ยค่ะตรงบ่าเนี่ยค่ะตรงบ่าแล้วก็เส้นที่ขึ้นคอค่ะ แล้วก็เส้นสะบักหลังสองข้างตรงเนี้ย สะบักจม แล้วก็ ตื่นเช้ามานี่ก็ต้องมาคอยเอาเครื่องไม้เครื่องมือนวดหลังก่อน ถึงจะทำอะไรได้ไป ยกแขนบิดคอบิดไหล่ได้บ้าง มันก็บิดได้แหละแต่ว่า พอมันเจ็บคุณยายก็หยุด ก็เลยไม่ได้ประสบผลสำเร็จในการกายบริหารเพราะความขี้เกียจด้วยล่ะค่ะ แล้วทีนี้เรื่องสายตาเนี่ย เราใช้สายตาเยอะในการเย็บผ้า ก็ จะมีน้ำตาไหล ออกแดดนี่ก็สู้แสงไม่ได้จะตานี่จะหยีตลอดแล้วก็น้ำตาไหล ปวดตาแล้วก็จะปวดขึ้นมาโซนเขาเรียกว่าตรงเนี้ย โซนส่วนหน้าประสาทส่วนหน้าเนี่ยตรงเนี้ยไปหมดเลยค่ะตั้งแต่จมูกมาเนี่ย โซนเนี้ย จะปวดมากปวดจนเหมือนเรา ถ้ายุคโน้นก็ไม่เท่าไหร่ถ้าเป็นสมัยนี้ยุคนี้ก็คือ เฮ้ยติดโควิดหรือยังวะไปรับเชื้อมาหรือยังวะอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็พอได้มาเป็น FC บ้านลุงพลนะคะ ก็ รู้จักผลิตภัณฑ์โน้นผลิตภัณฑ์นี้จาก ผลิตภัณฑ์ที่เข้ามาเป็น ที่ให้มาให้ลุงพลเป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็เป็นผู้แทนจำหน่ายเราก็รู้แหละแต่ว่า เราก็ยังไม่ได้รู้จักว่าคุณภาพเขาจะดีขนาดไหน แล้วอีกอย่างหนึ่ง อย่างปัจจัยเราก็ไม่มีเพราะว่าราคามันสูง พออยู่มา ก็ ใบมั่งมีก็ได้จัดทำโครงการขึ้นมาสร้างยูทูบเบอร์มือใหม่ เพื่อที่จะมา เป็นลูกทีม ขายผลิตภัณฑ์ให้คุณยายก็เลย ได้รับโอกาสนี้ที่คุณอ้อมแล้วก็ทนายสมเกียรติ และทีมงานแล้วก็ น้องอิสระน้องนิดแล้วก็น้องนุ่มนิ่มนะคะที่ ให้โอกาสยูทูบเบอร์มือใหม่หลายๆท่านที่ไปอบรมด้วยกันของคุณยายรุ่น3ค่ะ ก็ไปอบรมมาแล้วก็ยัง ขายไม่เป็น ก็ไม่รู้จะขายตรงไหนจุดไหนเพราะว่าเรายังไม่ได้รับประทานเรายังไม่ได้รู้ ผลเพราะว่า ลูกค้าที่ คุณยายไปนำเสนอเนี่ยเขาก็บอกเขาก็ถามย้อนกลับมาว่า แล้วคนขายกินหรือยัง คุณยายก็บอกว่ายังคุณยาย อยากกินเหมือนกันแต่คุณยายก็ยังไม่มี เงินพอที่จะซื้อก็คือ เราก็พูดตามตรงกันนะในโซนของเราในละแวกของเราก็รู้อยู่ว่า คุณยายฐานะเป็นยังไง ก็เลย พอมีโอกาส ก็ ลองซื้อมา ทดลองรับประทานกล่องหนึ่ง เพิ่งสั่งไปค่ะเพิ่งสั่งไปได้2 วัน สั่งไปได้2 วันแล้วก็เมื่อวาน เสื้อมาส่ง ไม่ใช่เสื้อมาส่งยามาส่งค่ะผลิตภัณฑ์มาส่ง สินค้ามาส่งจากของคุณอ้อมนะคะ เมื่อวานมาส่งเช้าแล้วแหละเมื่อคืน คุณยายก็ว่าคุณยายจะไลฟ์สดนะคะแต่ทีนี้ว่า มันด้วยหลายๆอย่างอ่ะคุณยายเมื่อคืนคุณยายง่วงมากเหนื่อยมากเพราะว่ากินยาแก้ปวดไปก็เลยไม่ได้ทำการ ไลฟ์สดทีแรกก็ว่าจะไลฟ์สดแต่พอดูแล้วไลฟ์สดหลายช่องเหมือนกัน น้องนิดคุณอ้อมอย่างเงี้ยน้องนิดน้องอิสระคุณอ้อม น้องนุ่มนิ่มก็ไลฟ์สดคุณพี่ปอแดงก็ไลฟ์สดคุณยายก็เลยบอกว่าโอ้ไม่ไหวหรอกเราสภาพเราก็ไม่พร้อมก็ไม่รู้จะคุยอะไร ก็เลย เอาอย่างนี้ตอนเช้าก็เลย ว่าเดี๋ยวตอนเช้ามาอัดคลิปดีกว่านะคะ นี่คือ ผลิตภัณฑ์ของบายมั่งมีลูทีนแซบอีค่ะก็ คุณยายได้โลโก้มาได้กล่องได้ใหม่ได้ยาได้ตัวยาจริงมาแล้วนะคะทีนี้คุณยายก็จะเอาไปให้ลูกค้าดูว่า หน้าตาเป็นแบบนี้นะ ส่วนสรรพคุณนะถ้าคิดว่า อยากจะลองซื้อมาทาน เหมือนที่คุณยายก็ลองเหมือนกันเนี่ยไปคือลองไปพร้อมๆกัน กับคุณยายดูผลซิว่า จะเป็นที่ ถูกใจของลูกค้าไหมแต่คุณยายคิดว่าคุณยายมั่นใจว่า น่าจะช่วยได้ พอสมควรเพราะว่าดูตามที่ ขอเอ่ยชื่อนะคะเดินดูตามที่ ท่านทนายสมเกียรติท่านก็ได้ทาน คุณทนายสมเกียรติทานมาตั้งแต่ แรกๆตั้งแต่เป็นปีแล้วที่เห็นท่านทนายสมเกียรติทานนะคะแล้วก็มารู้จัก พี่ประนอมจากคลิปที่ น้องนิดน้องอิสระแล้วก็คุณอ้อมบายมั่งมีไปเยี่ยมแล้วก็อัดคลิปออกมาให้พวกเราได้รู้จักแล้วก็ได้ดูคลิปเมื่อวานที่ เป็นคลิปที่ เขาเรียกว่าคลิปอะไรนะคลิปที่ ให้เราได้รู้จักสรรพคุณของ รูทีนแซบอี รูทีนแซบอีนี่นะคะ ทีนี้ คุณยายยังไม่ได้อ่านรายละเอียดนะคะเพราะว่าถ้าเป็นรายละเอียดเนี่ยอยู่ตรงนี้ นะกล่องคุณยายยังไม่ได้เปิดนะคะ กล่องยังไม่ได้เปิดก็เดี๋ยวว่า เย็นเนี่ย คุณยายก็จะ ทานเป็น เม็ดแรกนะคะ ทีนี้ก็ ส่วน แกะยาก ตาก็ไม่ค่อยเห็นค่ะ400เนี่ยมองในระยะประชิดนี่ก็ ไม่ค่อยได้แล้วค่ะตอนนี้ สายตาคุณยายตอนนี้ไปถึง จะขึ้นเหนือแล้วค่ะ นี่แกะพลาสติกแล้วนะคะ มาดูซิว่าข้างในเป็นยังไงเอ่ย อ๋อต้องดันออกมา ต้องดันโอ้ย อ๋อต้องดันกล่องออกมา นี่ค่ะ นี่นะคะ วันนั้น แผงหนึ่งมี10 เม็ดค่ะทานได้ ทานกี่เม็ดยังคุณแล้วคุณยายดูก่อนแป๊บหนึ่ง ไอ้ตัวเล็กๆคุณยายก็อ่านไม่เห็นมองไม่เห็นค่ะ น่าจะ เย็นละเม็ดนะคะก่อนนอน1 เม็ด เดี๋ยวคืนนี้คุณยายจะทาน แล้วก็จะดูผลว่า1 เม็ดแรกเนี่ย มันจะมี อาการ ผิดปกติ ที่ในทางที่ ดีขึ้นไหม นะคะแต่ก็ยังลุ้นอยู่แหละเพราะว่า เนาะเพราะมันคือ อาหารเสริมเขาคืออาหารเสริมที่มาช่วย บำรุงรักษา บำรุง รักษาดูแล บำรุงดูแล ดวงตาของเรา จากปัญหาต่างๆที่ไม่ใช่ถึงขนาดว่า ร้ายแรงมากๆถึงขนาดว่าจะต้อง ผ่าตัดหรือว่าอะไรอะไรประมาณนี้ตามที่คุณยายเข้าใจนะคะ แต่ทีนี้คุณยายมีปัญหาดวงตามากก็คือเมื่อก่อนเนี่ยเช้าๆถ้าพูดถึงเมื่อก่อนนี่ที่คุณยายใช้สายตาเยอะๆตื่นเช้ามานี่ ตาคุณยายนี่หนังตาจะปิดหมดเลยค่ะตาบวมมาก แล้ว กว่าจะอันนี้ก็คือสายเหมือนกันกว่าหลายชั่วโมงกว่า ตาจะเข้าที่ บางทีคุณยายต้องเอาน้ำเย็นมาประคบ เพื่อที่ให้หนังตาเขายุบแล้วก็มีอาการพร่ามัวตอนเช้า แล้วก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรนะมัน ไอที่อยู่ในตา มันพุ่งออกมาใส่แว่นตาบางทีเนี่ย มันเหมือนไอน้ำอะฮะมันเหมือนไอน้ำ ที่มันออกมาจากตา ทำให้แว่นตาเรามัวมัวเลยนะคะไม่ใช่ว่า เป็นความรู้สึกนะ มันเหมือน มีไอออกมาจากตาแล้วก็แว่นตาเราจะมัว เราก็ต้องคอยเช็ดตอนเช้าๆหรือบางที ถ้ามีอาการปวดหัวมากๆเนี่ยสายตาสู้แสงมาก ก็จะมีไอออกจากตา ทำให้แว่นตาเรามัว อันเนี้ยคุณยาย กลัวมากเราไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับ ลูกตาของเราข้างในระบบประสาทตาของเรา มันถึงได้มี เอฟเฟกต์อันนี้ออกมา ก็น่ากลัวค่ะ แต่ มันก็เนาะเรามันก็บอกว่ามันไม่ได้ร้ายแรงอะไรมันไม่ได้เป็นบ่อยๆนานๆเป็นที ก็ยังไม่ได้แบบวิตกกังวลอะไรมาก แต่ก็ กลัวแหละ พูดถึงว่าก็กลัวแต่ถ้า <coughs> ลูทีนแซบอี ผลิตภัณฑ์เนี้ย ช่วยแก้ปัญหา ช่วยบำรุงสายตาของเรา ให้หายจากอาการพวกนั้นได้ ก็ดี เราจะได้ไม่วิตกกังวลหรือเป็นอะไรที่ เราคิดไม่ถึงเป็นอะไรกับดวงตาเนี่ย มันแย่ถ้า วันใดวันหนึ่ง เราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรสิ่งที่เกิดขึ้นในตาของเราแต่ส่วนต้อลมที่คุณยายเป็นอยู่ตาไม่สู้แสงน้ำตาไหลเนี่ย จอบมันปวดมากเลยนะคะเวลาออกแดดเนี่ยเวลาออกไปสู้แสงออกแดดเนี่ย ปวดมากเลยปวดเนี่ยปวดขึ้นนี้เลยค่ะขึ้นนี้เลย ปวด เหมือนตรงส่วนเนี้ย จะแตกเลยค่ะปวดจริงๆทีนี้ ก็คิดอยู่ว่ามันมีอะไรบ้างที่จะมาช่วยให้ ถนอมรักษาดวงตาเราได้จากอาการพวกนี้คือคุณยายไม่ชอบทานยา ที่เป็นยาปัจจุบันนะคะยาพวกยาแก้ปวดยาอะไรพวกเนี้ยคุณยายไม่ค่อยชอบ ก็เลย มีความคิดว่าให้มันแย่กว่านี้ก่อนถึงจะไปหาหมอ แต่พอมารู้จัก ใบมั่งมีที่ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ ดูแลสายตา ดูแลดวงตาของเราก็เลยคิดอยู่เหมือนกันคิดนานแล้ว ว่าจะสั่งแต่ก็ ปัจจัยยังไม่พร้อมเนาะเห็นคุณทนาย สมเกียรติทานท่านก็บอกว่าดี อย่าง ชิดปากแปรเขาก็ทานแล้วก็อย่างน้องอิสระ ก็ทานแล้วนี้พอไปเจอคลิปที่เป็นของคุณพี่ประนอม ว่าท่านทานมานานแล้ว คุณยายก็เนาะสักวันหนึ่งเราคงจะได้ทานแหละเราก็คิดอย่างเงี้ยสักวันหนึ่งเราจะต้องมีเงินสั่งยาสั่งอาหารเสริมของ ลูทินแซบอีล่าสุดเลยนะอันนั้นคิดถึง ลูทินแซบ พอลูทินแซบอีออกมาที่ คุณอ้อมบอกว่าสูตรเนี้ยเข้มข้น สูตรเนี้ย ลูทินแซบอีมีความเข้มข้นกว่าลูทินแซด25 เท่า ก็เลย เนี่ยราคาพอได้ราคา490 บาท เราพอไหวก็เลย คิดในใจว่าสักวันหนึ่ง คุณยายจะสั่งลูทินแซบอีมาทาน เพื่อที่จะได้ดูแลรักษาดวงตาของเรานะคะก็ ตอนนี้มีโอกาสแล้ว ก็เลยซื้อมาตามกำลังทรัพย์ก็ได้1กล่อง1กล่องเนี้ย คุณยายก็จะ ดูผลนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่ดูผลว่า มันมีอาการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง ดีขึ้นยังไงบ้างกับดวงตาของเรากับสายตาของเรา มันจะมีอะไรปฏิกิริยาเปลี่ยนแปลงอะไรมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวเมื่อถึงวันที่ มันดีขึ้น คิดว่าคงไม่นาน ถ้าว่าสูตรนี้เข้มข้นนะคะ คุณยายจะมา บอกให้รู้ว่าคุณยายทานแล้วนะ ทานมากี่วันแล้วนะ แล้วก็ดีขึ้นขนาดไหน คุณยายจะมาบอกอีกทีนะคะ ก็ ตอนนี้ คุณยายอยากให้ <coughs> ทุกคนที่มีปัญหาด้าน ดวงตา ต้อลม สายตาพร่ามัวก็ไม่รู้ว่าเป็น อาการของต้อลมเดียวหรือเปล่านะ แต่ก็มีพวกต้อหินต้อลมเนาะ ต้อหินต้อลมตาแห้งน้ำตาไหลตลอดอย่างคุณยายเนี่ยก็คือจะคันจะระคายเคืองไม่ใช่คันระคายเคืองเหมือนมันมีฝุ่นเล็กๆๆๆๆติดอยู่ตามขอบตา บนล่างเลยค่ะทั้งสองข้าง คือบางทีก็โมโหเหมือนกันรำคาญ ขยี้ขยี้แล้วก็เอาปลายเล็บเนี่ยเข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 ี่ยออก ว่ามันจะมีเศษฝุ่นติดออกมาไหมบางทีก็เอาสำลีไปชุบน้ำเกลือมาเช็ด ก็ไม่มีอะไรออกมาหรอกค่ะแต่ก็มาคิดว่ามันคงจะเป็นอาการของ เอฟเฟกต์ มากกว่า มันจะเป็นอาการที่เราไม่สบาย ทางตามากกว่าแต่คิดอย่างนั้นแหละแต่ก็อยากให้มันเขี่ยออกมาให้มันรู้ว่านี่คือมีฝุ่นนะแต่มันไม่มีค่ะตื่นเช้ามานี่จะหนักมากเลยจะระคายเคืองตามาก ก็ถ้าคุณยายทานลูทินแซบอีแล้ว ได้ผลเป็นยังไง คุณยายจะมาแจ้งอีกทีนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ คุณยายก็ ขอ แนะนำผลิตภัณฑ์นี้คุณยายรีวิวยังไม่เป็นนะคะก็คือคุยตามภาษาคุณยายนั่นแหละ คุณก็ถ้า FC ท่านใดที่ เป็น FC ฝ่ายลุงพลฝ่าย บายมั่งมีหรือ FC ของ ท่านทนายสมเกียรติ FC ของ ทุกๆท่านทุกๆช่องที่เป็น FC บ้านลุงพลนะคะที่มาจากตรงนี้แล้วก็ FC บายมั่งมี หรือ FC ของเพื่อนๆทุกคนที่ เห็นคลิปคุณยายเด้งขึ้นไปหน้าฟีด YouTube ก็ ช่วยกรุณาดูให้หน่อยนะคะแล้วก็ช่วยติดตามคุณยายด้วย ตอนนี้คุณยายก็ ยังไม่พร้อมสะดวกที่จะไลฟ์สดสักเท่าไหร่เพราะว่า ด้วยสถานการณ์ภายในบ้านนะคะมันมีเด็กนะเนาะ แล้วทีนี้ มันไม่สะดวกค่ะบางทีพอดึกมากคุณยายก็ง่วง ง่วงแต่ไม่ใช่ว่านอนหลับนะคะง่วงไม่หลับแต่ง่วงของคุณยายก็คือ สายตามันล้า ก็ต้องการที่จะ พักผ่อนอยู่เฉยๆนิ่งๆนอนฟังเพลงตามภาษาคุณยายนะคะฝากช่องคุณยายด้วยนะคะ FC ขาคุณยายสายติสท์ค่ะ วันนั้นท่านทนายถามว่า คุณ ทำไม ถึงตั้งช่องชื่อคุณนายสายติสท์ เป็น นักวาดหรือว่าเป็นศิลปินด้านไหน ยายก็บอกว่าเปล่าค่ะท่านทนาย สายติดคุณยายสายติดนี่ <laughs> ก็คือตั้งให้มันเป็น แต่มันก็จริงๆก็อย่างนั้นแหละค่ะแต่ก็ตั้งให้คนจำได้ ว่าโอ้เนี่ยคุณยายสายติดติดนี่อะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็ยังโดน คุณทนายกับ น้องอิสระ พูดถึงอยู่ก็ดีใจนะคะดีใจที่ยังจำคุณยายได้ท่านทนายจำคุณยายได้ แล้วก็น้องอิสระ ก็ยังเอ่ยถึงคุณยายอยู่ขอบคุณมากขอบคุณทุกๆท่านที่ จำกันได้แล้วก็ให้คำชี้แนะ คุณ ก็คลิปนี้คุณยายขอ ลงนะคะขอ กัดคลิปแค่นี้ก่อนเดี๋ยววัน มีโอกาสคุณยายจะมา ไลฟ์สด สะดวกสะดวกเนี่ยดูข้างหลังคุณยายเนี่ย จิตรกรรมฝาผนังของหลานสาวคนโต แล้วคุณยายจะไปหา วอลเปเปอร์มาติดแปะไว้ค่ะมันลายเหลือเกินคุณยายชอบ บ้านปูนเปลือย ทีนี้ลูกสาวหลานสาวก็ไม่เปลือยให้คุณยายแล้วค่ะมาทำกิจกรรมฝาผนังให้เป็นลายดูสิคะนะเห็นไหม ลูกสาวคนโตหลานสาวคนโตค่ะ ก็เอาไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ